สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันค่ะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังนะคะ จะสำเร็จ เป็นจริงได้ไหมนะคะ เรามาเลือกกองไพ่กันเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราคิดที่เราหวังไว้จะสมหวังไหมจะสำเร็จไหม ไปดูกันเลยนะคะ กองที่1กองที่2ค่ะได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามใบเตยด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่คิดที่หวังจะสำเร็จไหม ขึ้นมาเป็น2เหรียญนะคะ ต้องใช้เวลานะ3ถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะคะ จะประสบความสำเร็จนะ ใครที่วางแผนเรื่องการโยกย้ายนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะ ที่สำคัญนะคะ มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีโอกาสดีๆ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ บวกลบนะคะ เร็วสุดคือ2เดือนเนาะ ช้าสุดคือ3เดือนนะคะ หรือประมาณธันวาคมนะ ถ้าคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ถ้าคุณอยากได้โอกาสคุณก็มีโอกาสจะได้รับเงินก้อนนะคะ หรือได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน หรือบางคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงขึ้น หรือบางท่านวางแผนเรื่องการตั้งครรภ์ เรื่องการมั่นหมาย เรื่องการแต่งงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ และใครที่อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สิน อยากจะปลดหนี้ปลดสิน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเคลียร์หนี้เคลียร์สิน ปลดหนี้ปลดสินด้วยค่ะ ส่วนใครที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็จะสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการที่เราจะต้องไปเจอสภาวะรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยนะ กองที่1มีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ ประมาณ 80% ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกอง2นะคะ ไปดูกันค่ะ สิ่งที่เราคิดที่เราหวังเอาไว้จะสมหวังจะสำเร็จไหม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ อุ้ย คล้ายๆกองหนึ่งเลยอะ3ถ้วย มีเกณฑ์จะสมหวัง มีเกณฑ์จะสำเร็จค่ะ แต่ปัญหารายวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาประปรายนะคะ มีเข้ามาบ้าง นะ บางเรื่องเนี่ยอาจจะเฟลก่อน เสียความรู้สึกก่อนนะ ถึงจะสมหวังนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใช้ความอดทนอย่างมาก ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย นะ ต้องสู้นิดนึงนะคะ ต้องใช้ความอดทนนิดนึงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองใบเตยมองว่าคุณทำได้ มันสำเร็จแน่ๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ต้องมีน้ำอดน้ำทนมากๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีอิสระ